นะฮะเมื่อวานเนี่ยเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของโซลาร์เซลล์ไปนะครับใครยังไม่ติดโซลาร์เซลล์นะก็ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะถ้าใครติดโซลาร์เซลล์ก็คู่กับมิเตอร์ TOU ด้วยนะ TOU เนี่ยย่อมาจากคำว่า time of use นะฮะถ้าเราสามารถติด TOU บวกโซลาร์เซลล์ได้เนี่ยค่าไฟคุณหายไปบางทีเกินครึ่งเลยนะคือมันถูกมากๆเลยทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะการติดมิเตอร์ TOU เนี่ยคือการกลับไปคิดค่าไฟช่วงแพงเนี่ยคิดตอนกลางวันแทนนะฮะแล้วก็คิดค่าไฟกลางคืนตอน กลางคืนเนี่ยคิดถูกๆนะฮะก็เป็นการกลับด้านกันนะคันใครที่ไม่ค่อยอยู่บ้านตอนกลางวันนะแล้วก็มาเปิดแอร์ตอนกลางคืนนี่ใช้ไฟกระหน่ำเลยเนี่ยการใช้ TOU มันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตอนกลางวันนี่คุณโดนชาร์จแบบแพงมากเลยนะหน่วยหนึ่งนี่เยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้โซลาร์เซลล์ compensate ช่วงกลางวันเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ดีนะครับใช้ TOU บวกโซลาร์เซลล์มันจึงเป็น solution ที่ค่อนข้างจะโอเคนะฮะแล้วตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยโซลาร์เซลล์ก็ถูกลงเยอะมากๆแล้วนะฮะวิธีคำนวณให้คุณไปสังเกตมิเตอร์หน้าบ้านคุณนะว่าช่วงประมาณสักเที่ยงวันเดินไปดูมิเตอร์ก็ได้ประมาณเที่ยงถึงบ่ายหนึ่งเนี่ยหมุนไปกี่หน่วยถ้าหมุนไป2หน่วยนะแสดงว่าบ้านคุณคาดการไว้น่าจะเป็น2กิโลวัตต์หรือว่าถ้า3ก็3กิโลวัตต์4กิโลวัตต์อะไรเงี้ยนั่นคือวิธีการเช็คแบบคร่าวๆแต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์เนี่ยเอามิเตอร์มาวัดเนี่ยดีที่สุดนะครับสมมติมันเป็น3กิโลวัตต์ใช่ไหมคุณก็ติด3กิโลวัตต์นั่นแหละนะฮะปัจจุบันเนี่ยกิโลวัตต์หนึ่งตกประมาณสัก 30,000 บาทกลมๆนะคุณก็คูณไป3กิโลวัตต์คุณก็จะเสียค่าใช้จ่ายในการติดโซลาร์เซลล์ครั้งนี้ประมาณสัก 90,000 บาทคืนทุนสักประมาณ 3-4 ปีอะนะเท่าที่ผมคำนวณถือว่าโอเคนะฮะสำหรับค่าไฟคุณก็แทบจะไม่ต้องเสียอะไรเลยนะโดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณใช้รถไฟฟ้าก็มาชาร์จตอนกลางคืนเนี่ยก็จะได้ค่าไฟที่ถูกนะครับหรือว่าถ้าเกิดตอนกลางวันเนี่ยไฟมันเหลือๆนะไฟตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยมันเหลือก็ชาร์จไปนะครับปัจจุบันเนี่ยสามารถขายคืนให้หลวงได้นะแต่ว่าได้ไม่คุ้มเลยใช้เถอะนะฮะ <laughs> ผมว่าไม่งั้นเนี่ยผลิตเกินมันก็ไม่มีประโยชน์นะก็เอามาใช้นู่นใช้นี่แล้วกันตอนกลางวันก็มีโซลาร์เซลล์อยู่ก็ใช้ ให้เต็มที่แล้วกันนะเพราะไม่งั้นมันก็จะเกิน มันก็ไหลกลับอ่ะมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ ไหลกลับเข้าสู่หลวงไป อยากพูดเรื่องนี้อยู่นิดนึงนะเดี๋ยวไว้ว่างๆจะจัดรายการนะฮะพูด ข้อมูลแล้วก็ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตไฟฟ้านิดนึงนะฮะปัจจุบันเนี่ยเราทราบกันดีนะเรื่องของการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมีการผลิตโรงไฟฟ้าปัจจุบันโรงไฟฟ้าเราเยอะเกินไปนะครับแล้วก็บ้านเราเนี่ยโรงประเทศเราเนี่ยใช้ไฟไม่ถึงตามที่โรงไฟฟ้ามีนะครับทำให้เราเนี่ยต้องสูญเสียนะเรื่องของการไปจ่าย subsidize นะครับโรงงานไฟฟ้าที่ warm รอการผลิตแต่มันไม่ต้องผลิตนะมันก็ต้องไม่รู้ไปทำสัญญากับอีท่าไหนนะฮะทำให้รัฐบาลต้องไป subsidize ตรงนี้ค่อนข้างเยอะพอรัฐบาลต้องไป subsidize ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเนี่ยค่าไฟมันก็แพงไงบ้านประเทศเราก็เลยค่าไฟไม่ได้ถูกปัจจุบันเนี่ยรู้สึกจะมีความพยายามในการทำโรงไฟฟ้าเพิ่มอีกแล้วนะฮะก็เดี๋ยวไว้จะเชิญอาจารย์ชาลีมาเล่ารายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะว่าเป็นอย่างไรก็ในฐานะประชาชนอย่างเราเนี่ยก็สามารถไปช่วย ตรวจสอบข้อมูลได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่คุยกันไว้เนี่ยตกลงไฟมันพอจริงหรือเปล่าหรือไม่พอนะฮะทำไมค่าไฟบ้านเรามันแพงจังเลยนะแล้วเราก็เห็นปัญหาเนี่ยมันคาราคาซังมาสักพักหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวยังไงเอาข้อเท็จจริงมานั่งไล่ดูกันนิดหนึ่งแล้วกันนะเพื่อพัฒนาประเทศนะไม่ได้ต้องการจะพาดพิงหรือว่ากล่าวหาใครทั้งนั้นนะฮะเรามาไล่ดูว่าข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนต้นทางเลยนะเวลาเราผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันบวกอะไรไปบ้างนะกว่าจะมาถึงค่าไฟหน้ามิเตอร์เราเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายมันมีต้นทุนอย่างไรแล้วมันบวกกำไรกันยังไงนะฮะสัมปทานมิตแล้วยังบวกแวตอีกไหมอะไรแบบเนี้ยนะฮะเดี๋ยวลองมานั่งไล่ๆเล่นๆกันดูนะครับอาจจะได้ประโยชน์ก็ได้นะฮะเพราะไม่ค่อยมีใครทำเรื่องนี้แบบละเอียดจริงจังสักเท่าไหร่